พดเลยเคยจะได้กินขา้าวกินน้ำแล้วแหละสบายดีและสวัสดี FC ทุกท่านที่กำลังติดตามครับส้มสบายดีตอนเช้าๆทุกคนเลยคลิปนี้กะอยู่กับซองสุพรรณบ้านนาเลยทุกคนเด้อคลิปนี้ค่อยกะสิได้พาผอแม่พี่น้องแต่งอยู่พกกินก่อนทุนกคนหลังจากที่มาแต่ หายอยู่หากินหวานนี่ทุกคนดึกดืกด่นเลยก็มีแต่แจ้งอยู่คูกินซ้ำเดี๋ยวมาต่อคลิปนี้เลยเราสื 100, 000, 100, 000. พฝันสิพาพ่อแม่พี่น้องเห็ดลาบปักกระเบอทุกคนเลยสุดยอดเลยทุกคนปักกระเบอไงทำอะไรกับฟ้าก็อะไรก็ใส่คนตานมด้นทพี่น้องเด้อไปลืมจัดการทันลยทุกคนได้รังผักทำมะเขือทุกคนเลยผักกายามนี้กับมิ้นท์ได้ัก ใบผักโบ่มมีย่ยามเี้ยเอาผักผมห้อกับมะเขือสามโน่ยทุกคนแล้วก็สิ้ดงเอาผักเสริมนี้ส่วนก้อนนี้เลย6กข,ขนาดได้ส่วนก็หัวหยามนี้มันมีแทนได้กเกินทุกคน ซุกแล้วเรียบร้อยนะทุกคนเลยนี่เกมสีฟักแล้วแหละนั่นก็สีได้จ่ามทุกคนเลยเดี๋ยวจ่ามหูมันกำกังเลยแล้วก็ปิ้งกันได้ทุกคนเพราะว่าเฮ็ดช้าวันนี้กินข้าวใช่อนมงะน้องมูก็ตื่นเลยลูกดาเต็นเลยล่ะนี่กินข้าวแล้วเห็ดลาปลาชุกินกันเด้น้องมูกยังกินลาปลาไล้ทุกคน จามแล้วก็สีได้พักมันสีหอมโอนเลล้างแลมันแดงเันี่ไม่ได้อ่อไมลาลยนาห่าไม่ได้สูอเอเพื่อมันจะย่นี่ก็มันยูกวะ่ย Ini muka của con tuh hilang, muka sih sih xì xì cái Kau hả? kau. Tambah lagi khó kau. Makai plane đi คือว่าระเอีแลไรแล้วทุกคนตอนนี้ก็กระทาหูมันก่อนทาหูมันสุกเดเรียบร้อยสำนี้อ่าหูปลาก็าแระวบางทาหูปลา,าสุก

มันกรทว่าสุกแล้วทุกคนนะแต่มันมีชั้นแหมคักก่อไฟมันก็อ่อนๆเลยละกระชันคอกระชิ่ดฟากเลยกระปุ่มกันเลยกระตามเลยทุกคนนะทว่าใช้ได้หลายทำนี่นะ การฟักต้องได้เอาซีนตนึงตรงที่เราฟักแล้วสุดกอดฟกักคือน้ำเพราะว่ายัมันกระดองกดเท้ามันมีกระดองฟักไปนี้เลยก,ก็ได้มันดอกใหม่ถ่ามันฟงุงนะ้ามันบวมฟงไปฟกกักตัวนี้เลยก,ก็ได้คือบอกมีมปัญหา

มมันแฮนตัวอซอีนใช่อันนี้ก็ได้แล้วพอเรมันปุ่มกันตัวซีนมันอีกขนาทีด่ด Don't we? ไช่เลยโอตะไคร้ทุกคนเคือดับข้าวดับกินข้าวจงมาจะกินแซ่บหมมีเกลือม,มีอย่างใด ชนิดท,ที่สองคือเบอร์คิงทุกคนค่อยๆต่ำมัน,มนมต่ำกระดาษกินข้าวแล้ว,วบ๊อกแป๊บนึงแปบ๊บนึงเด้อแบบ

การต่ำนะครับลาบนี้ไม่อยู่สองสาเหตุหนึ่งในแม้นนะ่ะเพิรนคือ,อกระดูกมันเท่าเนื้อเท่าหนักกันอันที่สองในแม้นเพิร์นะมันละเอียดทุกคนลาบแบบนี้ลาบแบบละเอียด ชนถ้าว่าเป็นปลาใหญ่นี่ห,นห้าบริจาคต่ำแบบนี้เรับก็ซอยแบบเดียวกับกราบเนือ้อลาบอย่างเลยก็ได้ทุกคนแต่อันนี้มันปลามีก้างต้องแก้เป็นเฮ็ดเ,เป็นตามความคืบข้นอ่ะนะแมงหรือปลาแมงเขาก็บริจาคไปที่ลาบแบบนี้เขาเจ้าผ้าเฮ็ดมาสเต,ตเตปุ๊กสเตย์อยางทุกคนบอกไปประมาณก็ควันเลยในบ้านนี้เลยดักไฟไว้เพื่อ เห็ดลาบแล้วเรือจแก้โค้ทคนเลยจุก็กินนี่มีเยอะกลินไปเลยอันเด็กเพิ่นกัการอยู่นะทุกคนเห็ดเพิ่นนี่นะเลือกไปเห็ดชมกับเห็ดมัมเห็ดชมกับเห็ดมัมเดี๋ยวต่ำเขาทั่วต่ำเขาหมดแล้วทิกคนยื่นเยื่นไฟคอยกับมันเป็นยื่นไฟที่หอมแน่ทุกคนเลยในกระเครื่องของกับป่าอีกทั้งเนาะนี่แน่กะ แกต her มีเครื่องนุ่งของถือเห็นเป็นบางระยะทุกคนอะไรบางบอนกับเครื่องของใช้หาอยู่หากินเครื่องใช้เครื่องซอยกับส่วนหลายเขากระปะเนื่อไฟนี่แหละทุกคนเด้อวัตถุพันธยังมันจะได้มีเงินไฟท่านได้ถึงท่านได้หอนทุกคนได้ทึนได้หอนนี่แหละขอเหตุเงินไฟโซดโซดใหญ่กับท่านได้แล้วกับนี่ยเลยกับเอาซ้ำเฮือแห้งเขามีก็นอนทุกคนเนาะเข้ามาสู่กับเห็ดหลับเลยุคน anh lúc sau cả, lần làm thôi cho con, thôi sẽ cả tô cả tek lau lau qua đấy, đấy. vui cái lan mấy cái tô lúc đi l่ะ hán <laughs> đài rồi thôi. Thôi. Các bạn hãy đăng kí cho kênh không bỏ lỡ những video อือได้ลูกย,ออยืูมบนไงมันเอ้ยไปล้างโคยกับไปบ้านล้างอะไล้างนะเลย,เลย,เลยแล้วลก็แล้วแล้วก็แล้วอ่ะแม่กับเ็ดนั้นป่าฉันแม่ฮ็ดเ็ดบ้อง ก็มเห็ดอีกจะกินเไงนี่กดมือพักมีลายกัเลยพักได้ร้อนๆกดโคก่อนมานี้คอยกะไม่ได้กินโค่หึิงเลย

Nhìn cái nhắm đây Khoa cả ta kìm rút con nữa, Mình kìm đi đo lòng Rút lên rồi đấy, thật, lắm. Là, Để Nếu gì mà có sát con ยอดทุกคนผมก่อนผมก่อนเรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนหืมแันเลวบงตนีอ่ัวนี้โถแบ่งแบ่งเพิ่มแบ่งให้ยา หมูมนี่เนสื้อกระเดกหน่อการอยู่กับกินกับพร้อมเลยทุกคนนี่โอ้ลาป่าทุกคนเลยแดดเลยลอไปปุ้บุ้งเข้า check up